สวัสดีค่ะ สำหรับราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ ไพ่ใบแรกที่ได้นะคะ ก็คือไพ่ Four of Wands ค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะมีความประสบความสำเร็จนะคะ ทางด้านความรักนะคะ ใช่ ถ้าบางท่านนะคะที่มีคู่นะคะ จะพบเจอคู่ของคุณแล้วแบบบางทีอาจจะแบบถึงขั้นสละโสดในช่วงนี้ด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่แบบไพ่แต่งงาน ไพ่ใบหนึ่งที่เป็นไพ่สำหรับการแต่งงานนะคะ แล้วก็ การงานก็แบบประสบความสำเร็จนะคะ จะเป็นกิจการแบบกลางๆนะคะ ถึงกิจการเล็กๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ย มีความสุขทำแล้วเหมือนแบบ เติมเต็ม แล้วก็เหมือนการเลี้ยงฉลอง มีการเลี้ยงฉลอง เพราะว่าประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่นะคะ ไพ่แวดล้อมของคุณนะคะที่ได้นะคะก็คือ Six of Wands ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ มันมาคู่กันเลยกับไพ่ของเจ้าชะตานะคะ ก็คือ Six of Cups ค่ะ ไม่ได้ Six of Wands ขอโทษที Six of Cups เนี่ย เป็นไพ่ที่คุณเนี่ย หวนรำลึกถึงการเจอ คนรักเก่าหรือว่าเพื่อนเก่า นะคะ คุณอาจจะลงเอยกับ แฟนเก่าของคุณก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะลงเอยกับคนที่เป็นเพื่อนกับคุณมายาวนานมาก แล้วคุณแบบไม่เคยคิดเลยว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วแบบ ในที่สุดคุณก็หันไปเจอเขา แล้วก็แบบคนนี้แหละ คนที่ใช่สำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าเพื่อนเก่าสมัยก่อนที่ เซอร์ไพรส์คุณ ว่าเป็นคนที่ใช่ในตอนจบอะนะคะ มีเกณฑ์ หวนอดีตถ่านไฟเก่าคู่ของคุณเนี่ยจะมี ความเป็นเด็กอยู่ คือถ้าสมมติอายุมากกว่าเขาก็จะดูเด็ก เขาจะดูเด็กกว่าวัย เขาจะมี energy ของความเป็นเด็กอยู่ นะคะ ก็จะทำให้แบบความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยรู้สึกแบบเติมเต็มมาก คุณจะรู้สึกแบบ แฮปปี้สุดๆเลยกับคนคนเนี้ย คือ อยากได้อะไรได้ เหมือนเติมเต็มอะ ได้ The World เลยนะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกแบบเติมเต็มสุดๆ ครบ รอบวง นะคะ แล้วก็ บางท่านอาจจะแบบ เหมือนได้เดินทางร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยกับแฟนคนเนี้ย เป็นสายเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยทั่วโลกเลย ถึงแม้ตอนนี้มีโควิดนะคะแต่ว่าในพื้นดวงอ่ะคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบ ด้วยกันเยอะแล้วก็คุณจะรู้สึกเติมเต็มมากและมีความสุขสุดๆเลยคู่ของคุณเนี่ยจะมี energy ความเป็นเด็กที่ มี passion แล้วก็ มีความแบบ ทำให้คุณรู้สึกแบบ อิ่มเอมใจอ่ะ แล้วก็มี energy ที่ทำให้คุณรู้สึกใหม่สดอยู่ตลอดเวลา ไพ่ดีมากค่ะพูดเลย ในอนาคตนะคะไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแบบมากๆเลยอะค่ะนี่เป็นแบบไพ่ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ The Sun ก็ คุณจะเจอคู่ที่ดีที่คอยสนับสนุนคอย support คุณแล้วก็ เจอความรักที่ดีด้วยเช่นกัน ถ้าคนที่มีเกณฑ์ที่จะ มีลูกอะนะคะ คุณจะได้ลูกที่เป็นอภิชาติบุตรในอนาคตด้วยนะคะ การงานดีมั่นคง จะเจอแบบ การ offer เรื่องงานนะคะ ที่ทำให้คุณแบบรู้สึกแบบมีความสุขมากๆเลยอะ เป็นงานที่ ทำแล้วแบบได้ทั้งเงินแล้วก็ทั้ง ตอบโจทย์ในตัวคุณอะทำให้คุณมีความสุขข้างในแล้วก็ได้เงินและประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้ลูกอภิชาติบุตรด้วยอภิชาติบุตรนะคะโหเยี่ยมมากๆส่วน ในเรื่อง ปัญหาของคุณน่ะ บางครั้งคุณจะต้องมีความ เที่ยงตรงเป๊ะมีอะไรต้องกล้าพูด แบบฟันธงไปเลยอะ ในบางครั้งคุณอาจจะแบบมีความสุภาพ หรือความไม่กล้าขี้เกรงใจหรืออะไรเงี้ยค่ะที่ทำให้แบบบางครั้งเนี่ยเวลาสื่อสารกับคนอื่นอาจจะแบบ สับสนได้เพราะคุณมัวขี้เกรงใจอยู่อะไรเงี้ย คุณต้องมีความแบบเป๊ะฉะฉานแล้วก็ พูดอะไร แบบเหมือนบางทีคิดอะไรก็พูดแต่ว่าหาวิธีพูดให้มันซอฟต์ ไม่ต้องแต่แบบ มีความแบบตรงไปตรงมามากกว่านี้นะคะเพราะบางทีอาจจะมีความอ้อมค้อม มาก ขี้เกรงใจ ในบางกรณีนะคะกลับกันอีกฟากหนึ่งเลยนะคะคือเราต้องอ่านให้ได้ทั้งสองอย่างนะคะก็คือในบางกรณีก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ พูดอะไรแบบขวานผ่าซาก มากเกินไป ใช่ค่ะคือบางกรณีจะเป็นแบบ พูดอะไรก็แบบ ห้วนอะ จนทำให้แบบไม่รักษาน้ำใจของอีกฝั่งหนึ่ง นะคะมีสองฝั่งนะคะฝั่งด้านดีและด้านคือฝั่งด้าน ด้าน extreme 2ด้านนะคะ ก็คือต้องอ่านให้ได้ทั้ง2ด้าน ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็คือบางกรณี ห้วนมากเกินไปทำให้แบบอาจจะผิดใจกับเพื่อนหรือว่า ลูกน้องมีความแบบ รู้สึกแบบกลัวไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเพื่อนร่วมงานรู้สึกแบบอึดอัดเวลาทำงานด้วย เพราะว่าคุณมีความแบบ ห้วนมากหรือพูดอะไรแบบ ไม่มีความแบบซอฟต์นะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งที่แบบ ขี้เกรงใจมากเลยอะต้องการความฉะฉานและต้องการความตรงไปตรงมานะคะ ส่วน เรื่องเกี่ยวกับความช่วยเหลือของคุณนะคะ ก็มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ใช่ ก็มีเกณฑ์การช่วยเหลือ แต่ว่าเหมือนจะเป็นช่วยแบบ แอบๆ เหมือนไม่ได้ช่วย โดยตรงอะ ช่วยแบบ ช่วยลับหลังอะ คนบางคนแบบเหมือนช่วยใต้โต๊ะ ช่วยลับหลัง ไม่ได้ช่วยแบบเปิดเผยอะค่ะ มีคนที่ช่วยลับหลังอยู่ มีคน support คุณไม่ออกหน้า นะคะ ส่วนในเรื่อง สิ่งที่วิตกกังวล คุณ ในบางกรณีนะคะ คนที่อยากจะแต่งงานแล้วก็ ถ้ายังไม่พบเจอคู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะแต่งงานมีครอบครัวอะไรเงี้ย เรามีความรู้สึกว่า จากดูไพ่นะคะ ก็ คุณมีเกณฑ์จะได้พบคู่ นะคะ อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่ามี ไพ่ที่ดูเป็นคู่มีอยู่3ใบที่ เป็นแบบเป็นไพ่คู่อะค่ะ เจอแหละ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ สำหรับบางคนที่กลัวว่าจะแบบไม่ได้แต่งงาน หรือว่าจะเจอคู่ไหมอะไรเงี้ย ได้เจอค่ะ มีเกณฑ์ ได้เจอคู่นะคะ แล้วก็ ไพ่พระใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือควรจะสำหรับคนที่แบบนับถือศาสนาใดก็ตามนะคะ ก็คือควรจะ ไหว้พระสวดมนต์หรือ บูชา นับถือบูชาในสิ่งที่คุณบูชานะคะ แล้วสิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะคะ เมื่อคุณบูชาเนี่ยบางทีแบบเรื่องงานก็จะยิ่งพัฒนาไปอย่าง ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ไพ่สรุปได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ก็คือการงานก็จะแบบ เหมือนคุณก็ มุ่งมั่นทำงานไปนะคะ แล้วก็ งานของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าได้อิทธิพลของ The Sun แล้วก็ Ace of Cups ด้วยนะคะ มีผู้คนแบบหยิบยื่นข้อเสนอยื่นงาน ทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีงานเข้ามาแล้วเป็นงานที่ดีทำให้คุณมีความสุข แล้วได้เงินดี มีเกณฑ์ได้ลูก ที่ดี วิชาติบุตรอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ การงาน อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วได้เงิน ด้วยนะคะ ความช่วยเหลือมีคนแอบช่วยอยู่ แต่ไม่ออกหน้า นี่นะคะของราศีพฤษภนะคะ ก็ นี่ก็เป็นดวงของคุณในเดือนกันยายน 2563 ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงเจอกันเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ